เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปฝากกดไลค์กดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วก็ไปกดไลค์กาแฟเพจผู้แปลให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเขาแปลมังงะสู้ๆไม่ต้องอ่านต่อไป โอเคงั้นเราไปดูตอนนี้กันเลยดีกว่า สาวซิลินสาวซิลินนี่ฉันเอง ฉันได้ยินว่าเธออยู่ข้างในนะ เข้ามาแล้วนะรบกวนด้วย ฉันได้ยินมาว่าเธอพักอยู่ในห้องตั้ง2-3 วันแล้ว เธอไม่ได้ป่วยใช่ไหมเป็นอะไรหรือเปล่า
คารินเหรอ โทษทีนะที่ทำให้เป็นห่วง ฉันแค่เหนื่อยนิดหน่อยที่ไม่ได้นอนจากเมื่อคืนน่ะ
หลายวันติดต่อกันเนี่ยนะ มันเป็นเพราะแบบนั้นเหรอ วงจรกลางวันและกลางคืนของเธอปรับปนกันเนื่องจากเหตุการณ์ที่บนเกาะเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย มันเป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆน่ะ มีบางอย่างที่ฉันต้องคิดด้วยตัวเอง โทษทีนะ
หือสันสวยอะไรได้หรือเปล่าล่ะ
ฉันคิดว่านายคงจะไม่สนุกแน่ถ้ามาอยู่สถานะแบบเดียวกับฉัน ช่วยไม่ได้แฮะ ฉันว่าจะพักสักหน่อย แต่คงจะเสียดายถ้าไม่ได้ อย่างน้อยก็แบ่งปันอาหารด้วยกันในตอนเย็น มันจะโอเคหรือเปล่า
<laughs> ไม่เอานะอย่าเป็นแบบนั้นสิออกไปด้านนอกด้วยกันเถอะ
อะไรนะคาเลนแต่ว่า
<laughs> ฉันไม่นอนหลายคืนเพราะเล่นเกมนะรู้ไหม แค่นอนลงไปไม่ได้ทำให้เธอง่วงสักหน่อย ไม่ละออกไปสูดอากาศสดชื่นสักหน่อยสิ
โอเค ไปกันเถอะ ฉันต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะ นายออกไปรอฉันด้านนอกแทนได้ไหม
โทษที นี่สารเป็นคนเดียวที่คุยได้ยังไงกันเนี่ยตั้งแต่เมื่อคู่นั้นแล้ว เหมือนว่าอาการเธอจะหนักกว่าที่ฉันคิดอีกนะ แต่เกิดอะไรขึ้นที่รีสอร์ทจริงๆล่ะ ทำไมถึงกระทบแต่ซาซิลินเท่านั้นแล้วไม่กระทบคนอื่นๆอ๋อ เดี๋ยวนะห้องเดียวกันผ่านความทรงจำ น้องคงไม่แสดงความรักที่จริงใจแบบนี้หรอกใช่ไหม นี่เป็นสิ่งที่น่าสงสัยที่สมเหตุสมผลเหรอ ฉันต้องพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วจริงๆรอบหน้า แต่ถ้านั่นเป็นปัญหามันยุ่งยากสำหรับฉันที่จะแก้ไขมันด้วย การแทรกแซงอย่างงุ่นง่านอาจทำให้สิ่งต่างๆแย่ลงได้ มากกว่านั้นสัตซิลินที่ฉันรู้จักไม่ใช่คนที่อ่อนแอ มันดูไม่เหมือนว่าเธอแค่ความรู้สึกดิ่งลงเหมือนเธอกำลังไขว้เขวและลังเลเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างมากกว่า แต่ในจุดนี้ นี่แล้วที่ตรงนั้นล่ะที่เราอิ่มแล้ว ด้วยสิ่งนั้นเราจะได้อากาศโดยที่ไม่ต้องกังวลมากไงล่ะ เหมือนว่าเธอจะสนใจอันนี้ที่สุดนะ
แต่ว่ามันดูเหมือนว่าเราจะต้องรอสักพักนะ มันขายหมดในเวลาออกเดินทาง เราต้องรออีก2 ชั่วโมงสำหรับเรือลำต่อไป คะคาเลน
นี่ครับ ขอให้สนุกนะครับ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยคาเลน
เดี๋ยวก็รู้เองนะ ไงก็เธอรีบไปกัน เรือนักท่องเที่ยวมันค่อนข้างใหญ่นะ แล้วซันได้ยินมาว่าคนข้างในก็ดีด้วย แต่อย่างแรกไปที่ด้านหน้ากันก่อนดีกว่า นี่แหละที่พวกเขาเรียกกันว่าชั่วโมงทองคำ แสงที่สะท้อนจากทะเลก็สวยงามมากที่สุดในเวลาเดียวกัน
คาเลนสันซาบซึ้งจริงๆ ที่กังวลเกี่ยวกับสันแล้วก็พาสันออกมา ถึงขนาดที่นายจองเรือไว้ล่วงหน้าเลยใช่ไหมล่ะ สายลมนี้ทำให้สันรู้สึกโล่งขึ้นจริงๆด้วย นายไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสันอีกต่อไปแล้วสันไม่อยากเป็นปัญหาให้นายมากกว่านี้อีกแล้ว ว่าแต่คาเลนเหมือนว่านายจะแข็งแกร่งขึ้นนะ เพราะตารางที่ยุ่งตลอดของทีมนี้ คะคาเลนอะไรเนี่ย ทำไมถึงจู่ๆเป็นแบบนี้ล่ะ
สันเมาเรือมันโขงเขวงไปหมดเลย
อะไรเนี่ยเมาเรือหรือไงกัน หลังจากที่เพิ่งขึ้นมาเนี่ยนะ เดี๋ยวสันควรจะทำไงดี
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
คาเลนทนอีกสักหน่อยนะได้เอายาแก้มาหรือเปล่าเนี่ย เราแค่ต้องหาที่ที่สักที่นอนลง เหรอ สองเงินซา
สร้างมันเอิญจังเลยนะไม่ได้เจอกันนานเลยนี่
พี่สองได้ยังไงอะไรเนี่ย
สันก็มาพักผ่อนนะสิ สันรู้อยู่แล้วพวกเธอทั้งคู่อยู่ใกล้ๆแต่สันไม่ได้คิดว่าจะมาเจอกันแบบนี้ แต่ว่าคารินตรงนั้น เมาเรือเหรอ สันให้ยาแล้วสันทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วละแต่เรือลำนี้ค่อนข้างใหญ่ เพราะงั้นเขาน่าจะปรับตัวหน่อยปล่อยเขาไว้งั้นแหละ
ขอบคุณนะพี่ซอง
การเผชิญเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคือเสน่ห์ของการเดินทาง แล้วเธอล่ะซิลินเธอสนุกไหมล่ะ สันเหรอ
ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดอะไรหรอกฉันบอกเธอก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมล่ะ ที่ฉันสามารถบอกทุกอย่างได้เพียงแค่ได้ยินเสียงของเธอนะ บางทีมันก็คงเกิดขึ้นในระหว่างทริปเที่ยวใช่ไหมล่ะ ฉันรู้ตั้งแต่วันที่ฉันโทรหาเธอในวันก่อนเมื่อวานแล้ว โทษทีฉันไม่ได้อยากให้เป็นกังวลนะ ฉันไปทำให้คนอื่นกังวลแบบนี้ไม่สำคัญเยอะเลย ไม่ต้องโทษตัวเองหรอกฉันไม่ถามรายละเอียดหรอกนะ แต่ว่าฉันอาจจะใช้เทคนิคลับกับเธอก็ได้นะ เทคนิคลับเหรอ แบบไหนล่ะ เทคนิคลับที่จะชนะความรักนะ ถึงแม้จะไม่ใช่ตอนนี้ แต่สักวันมันอาจจะมีประโยชน์ มามีด้วยเหรอ บอกซะหน่อยนะ เธออาจเคยได้ยินว่าความรักในช่วงสมัยเรียนเป็นเพียงการเล่นของเด็ก พูดเชิงบวกนะ มันบริสุทธิ์แต่ก็เป็นเชิงลบ แล้วมันก็คาดเดาได้ด้วย ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ แล้วก็มีข้อจำกัดในการเดินทางไปไหน แล้วก็รวมถึงเรื่องเรียนด้วย ไหนจะอื่นๆอีก เวลาที่จะได้เจอกันมันเลยมีการจำกัด แต่ถ้าเธอเปลี่ยนสิ่งนั้นให้กลายเป็นข้อได้เปรียบ ทำให้มันกลายเป็นมากกว่าการเล่นของเด็กล่ะ ไม่ใช่นั่นจะทำให้เธอแตกต่างจากคนอื่นเหรอ โห สมเหตุสมผลแฮะ ฟังดูเหมือนเป็นไม่ได้เลย แล้วฉันจะต้องทำยังไงล่ะพี่ซัง ก็แค่จำสองอย่างนี้ไว้ สร้างสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วก็เร่งมัน ฮะ แป๊บนะ ขอ search แป๊บ พี่ซองนี่มันนะ ทำไมล่ะ ในอดีตการอนุญาตจากผู้ปกครองเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าทุกวันนี้ถ้าคนที่เกี่ยวข้องโอเคด้วยมันก็โอเคใช่ไหมล่ะ แค่เก็บสิ่งที่ต้องเก็บไว้ในใจใช่ไหมล่ะ
ซาโม่รู้สึกบางอย่างจากไกลๆ
เป็นอะไรเหรอที่รัก
ก็แค่แมลงบินน่ารำคาญนะ
เมื่อพิจารณาถึงประสิทธิภาพแล้วมันเป็นเทคนิคที่ลับอย่างแท้จริงเลยละ เป็นอะไรไปไม่เคยคิดถึงด้านนั้นมาก่อนเหรอ ไม่ใช่แบบนั้น ก็นะ ถ้าเป็นคนที่มีความรู้สึกต่อคารินด้วย ฉันก็พูดไม่ได้หรอกว่าไม่เคยนึกถึงเรื่องแบบนั้น พี่ซิลิน มันสำคัญขนาดนั้นจริงๆเหรอสำหรับพี่คารินนะ ใช่แล้ว มันจะต้องเป็นคาริน เป็นคำถามที่โง่ที่ไม่คุ้มค่าแม้จะตอบคำถามด้วยมั้ง แต่ว่าทำไมล่ะ ทำไมฉันไม่ได้ตอบไปทันทีในตอนนั้นล่ะ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างขาดไปเลย ใช้ชีวิตโดยที่ไม่รู้อะไรเลยนอกจากเกม หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่กังวลเลยแฮะ แต่อาจเป็นกระบวนการที่จำเป็น อารมณ์ที่เรียกว่าการชอบคนอื่นน่ะ ทำให้บุคคลเติบโตและมีความสามารถในการรัก ฮะ ฉันจะลงไปซื้อลูกอมไม่ก็หมากฝรั่งสักแป๊บ ของหวานๆจะช่วยเธอในตอนที่เธอเครียดเรื่องในหัวตัวเอง โอเค เข้าใจแล้ว งั้นฉันจะจองที่นั่งไว้ให้ ฉันควรจะถามคนอื่นด้วยเผื่อไว้ก่อน อาจจะรู้วิธีแก้อารมณ์เมาเรือได้บ้าง มีใครมีวิธีดีๆจัดการกับอาการเมาเรือดีๆบ้างไหม อึนยัง มีอะไรเหรอ ซิลิน เธออยู่กับที่รักบนเรือตอนนี้หรือเปล่า ฮะ ใช่แล้ว เราอยู่บนเรือด้วยกัน ถามทำไมล่ะ ที่รักไม่ได้พูดไว้ก่อนหน้านี้เหรอ ว่าเมาเรือเป็นจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา เขาทรมานมาตั้งแต่เด็กแล้วในตอนที่ไปขึ้นเรือน่ะ เรื่องจริงเหรอเนี่ยอ่อนแออยู่ตลอดเลยหรือเปล่า ก็ใช่สิ นั่นแหละทำไมเราถึงยกเลิกนั่งเรือด้วยกันน่ะ ที่วางแผนไว้ในวันแรก แล้วแบบนี้ แต่นี่ก็ยังไม่ใช่เวลา ฉันจะบอกวิธีช่วยที่รักให้กับเธอแล้วกันนะ โอเค ฉันจะเริ่มตัดการมองเห็นไปก่อน ต่อไปก็คือการได้ยิน อะไรคือการเมาเรือ มันเป็นความสับสนระหว่างข้อมูลที่เราได้รับกับสมองของคน การปิดกั้นข้อมูลสามารถป้องกันไม่ให้มันแย่ลงได้ โดยเฉพาะกิจกรรมเช่นการดูมือถือไม่ได้เลยนะ ถ้าฉันเปิดเพลงให้คารินฟังผ่านหูฟังก็น่าจะช่วยได้อยู่ แถวนี้ไม่มีสัญญาณอีก มีเครือข่ายไวไฟอยู่ แต่ก็ไม่รู้รหัส ฉันไปถามที่ร้านขายของได้ แต่ว่า ฉันปล่อยให้คารินอยู่คนเดียวไม่ได้ คาริน ได้ยินฉันไหม
เออ
ฉันได้ยินมาจากอึนยัง ตั้งแต่เด็กนายอ่อนแอให้กับอาการเมาเรือตลอด แล้วทำไมนายถึงผลักดันตัวเองมาล่ะ ถึงแม้จะจองล่วงหน้า แล้วทำไมนายยังยืนการที่จะมาอีก ถึงแม้ฉันจะขอบคุณความเชื่อมั่นของนายที่อยากจะให้ฉันมาสูดอากาศบริสุทธิ์ ได้อยู่กับคารินก็ดีแล้ว ถึงแม้จะไม่มีเรือก็เถอะ
ฉันได้ยินนะ
ฮะ
ตอนที่บินมาที่นี่
จริงเหรอ เธอคงจะเดินทางไปไหนมาไหนบ่อยเพราะมีแข่ง ใช่แล้วแต่แข่งทัวร์นาเมนต์แต่โดยทั่วไปจะมีตารางการแข่งขันที่แน่นหนา แทบไม่มีเวลาที่จะผ่อนคลายหรือมองไปรอบๆ เพราะงั้นเดินทางเพื่อความสนุกเป็นครั้งแรกของฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ไปที่ดังๆเช่นเกาเซจู งั้นรอบหน้าเราไปเกาะเซจูด้วยกันรอบหน้าไหม ถ้ามีโอกาสรอบหน้าอีก แค่เราได้นะ ว่าไงนะฉันไปด้วยสิ ถ้าเราไปแทนที่จะไปด้วยเครื่องบินนั่งเรือไปดีกว่า อ่ะฉันยังไม่เคยอยู่บนเรือมาก่อนเลย ไอเดียดีนะ ฉันได้ยินมาว่าทุกวันนี้เราสามารถเล่นเกมแล้วก็ปาร์ตี้บนเรือเหมือนกับโรงแรมลอยน้ำ น่าลองนะ เอาจริงดิ แต่เรือไปเกาะเซจูมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ ฉันดูคลิปเขาเดินทางบน YouTube ทะเลเปล่งประกายเหมือนเพชรเลย แต่ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น ฮะ ทั้งหมดนี่เป็นเพราะนั่นเหรอ ฉันคิดว่ามันคงจะดีที่มีโอกาสแบบนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้คารินมาถึงขนาดนี้นะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะผลักดันมากขนาดนี้นะฉันแค่คิดว่ามันคงจะไม่เป็นไรละตอนนี้ ครั้งล่าสุดที่ฉันอยู่บนเรือมันก็นานมากแล้ว แต่ตอนที่กลับมาจากเกาะร้างบนเรือฉันก็ปกติดีนะ แต่ก็อีกแล้วครั้งก่อนฉันเป็นลมไปเพราะความเหนื่อย
อ่ะ
แล้วฉันก็แค่ยืนนิ่งๆแล้วไม่ทำอะไรไม่ได้ด้วย ฉันรู้ว่าความกังวลของเธอเป็นสิ่งที่ต้องแบกรับ แต่ฉันแค่เกลียดการทำอะไรไม่ได้ ถ้าเธอถามว่าฉันทำทำไม ก็นะ ฉันก็ไม่รู้สิ ก็แค่ ฉันอยากจะทำนะ
เป็นไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง พี่ซอง ฉันต้องออกมาก่อนสักแป๊บนะ ฝากดูคารินหน่อยนะ อ้าว ไปไหนเหรอ ฮัลโหล นาริ นี่ฉันเอง คุยสักแป๊บได้ไหม ฉันว่าง มีอะไรเหรอ ไม่ใช่ว่าพี่กำลังใช้เวลากับคารินอยู่เหรอ อ่าฮะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันต้องบอกอะไรที่สำคัญกับเธอตอนนี้ ที่ฉันไม่สามารถตอบคำถามของเธอได้ก่อนหน้านี้ อันที่ทำไมถึงต้องเป็นคารินนะ อ่าฮะ บางทีก่อนหน้าที่ฉันจะเจอคารินมันคงจะไม่สำคัญอะไรมาก แต่ตอนที่ฉันดิ้นรนคารินก็อยู่เพื่อฉัน แล้วฉันก็ขอบคุณเขาจริงๆ ตอนนี้ไอเดียที่การเป็นคนอื่นเป็นสิ่งที่ฉันไม่อยากจะคิดถึงด้วยซ้ำ แต่นี่เป็นสิ่งที่ฉันรู้อยู่แล้ว แล้วฉันก็รู้มันในตอนนั้นด้วย ฉันยังให้คำตอบไม่ได้ เพราะฉันคิดว่าฉันต้องการบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ หรือสะดวกมากกว่านี้ หรือบางที แม้แต่เหตุผลพิเศษก็ตาม เพราะความทรงจำในวันที่ฉันได้พบคาเรนเหมือนกับว่ามันพิเศษเหมือนในสถานการณ์ในเกม ฉันหลอกตัวเองให้คิดเหตุผลที่ต้องเป็นเขาควรจะยิ่งใหญ่และพิเศษด้วย แต่นั่นไม่ใช่เรื่องหลัก เหตุผลที่ฉันชอบคาเรนไม่ใช่เพราะความทรงจำในวันนั้น แต่อย่างเช่นเสียงหัวเราะที่จริงใจแต่อบอุ่นของเขา ก้าวเดินที่รวดเร็วเล็กน้อยแต่มีน้ำใจเมื่อเดิน และบรรยากาศที่สบายเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน มันอาจจะเป็นแค่นั้น แต่สิ่งนั้นก็บวกเพิ่มเพื่อให้คารินเป็นแค่คนที่นำความสุขมาให้ นั่นแหละทำไมคารินแม้ว่าซันจะคิดเกินกว่าแค่การออกเดทก็ตาม มันเป็นได้แค่คารินเท่านั้น จะต้องเป็นเขา ฉันอยากจะอยู่กับคาริน นาลีงั้นที่ฉันอยากจะพูดกับเธอก็คือ โทษทีนะพี่ ฉันคิดว่าฉันหยาบคาย ฉันจะขอโทษในภายหลังแล้วกัน ตอนนี้สนุกกับเวลาที่อยู่กับพี่คารินนะ อ่ะฮะ อ่ะ เอาแล้วสิ